ที่เราพูดไปถึงหนึ่งหนุ่มหล่อแล้วนะคะ คราวนี้เรามาที่หนึ่งสาวสวยกันบ้างค่ะสำหรับสาวคนนี้นะคะพี่พัดชา เพราะพี่พัดชาค่ะเขาเพิ่งมี Mini Concert ไปนะคะ ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับของเขาเนี่ยจัดขึ้นมาให้ แต่ที่เก๋ไปกว่านั้นค่ะ เพราะว่า Mini Concert ในครั้งนี้นะคะ มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่พัดชาด้วย แต่ใครจะมาเซอร์ไพรส์เหรอคะ เป็นหนุ่มหล่อค่ะจะเป็นใครนั้นเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
Mini Concert พัดชา AF2 Mini Concert จากใจถึงใจที่ตลบอบอวลไปด้วยความรักและความอบอุ่นจากแฟนคลับ ส่งตรงถึงพัดชา
ก็ Happy Birthday to พัชชานะคะ
เนื่องในโอกาสวันเกิดพี่พันธ์นะคะ ก็ขอให้พี่พันธ์มีความสุขมาก
มีงานเยอะๆนะคะ
ก็ขอให้สวยเหมือนเดิม รวยๆ เฮงๆ
สวัสดีค่ะ Ozoning Fresh ค่ะ วันนี้เนี่ยมาเจาะบรรยากาศกันถึงห้องแต่งตัว วันนี้พัดชามาแต่งตัวสวยขนาดนี้ทำไมค่ะ นานทีปีหนค่ะจะมี Mini Concert กับเขาสักครั้งหนึ่งนะคะ อยู่มาหลายปี <laughs> มีคอนเสิร์ตมาหลายหนค่ะ คราวนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะได้ร้องเพลงให้กับแฟนคลับฟังแบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็แบบพิเศษด้วย เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันว่าวันนี้เนี่ยพัดชาจะร้องเพลงอะไรบ้าง หรือว่าจะซึ้งจะสนุกจะขำกันขนาดไหนค่ะ
เก็บไว้คนเดียวเสมอ ความรักที่อยู่ในใจ เข้มแข็งทั้งที่ทน ไม่ไหว มีแค่เธอคนเดียวจนถึงวันสุดท้ายมีเธอคนนี้ตราบลมหายใจ ของฉันมันที่ ผ่านมา ไม่ได้บอกเธอไม่รักไม่ได้บอกพูดมา เธอไม่รักกัน
และเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวพัดชา แฟนคลับก็ได้จัดทำ VTR มาเซอร์ไพรส์และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ไฮไลท์สำคัญของงานอยู่ตรงที่ยังมีหนุ่มก๊อฟพิชยะมาร่วมอวยพรวันเกิดอีกด้วย
Happy Birthday นะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็สวยวันสวยคืนนะ
ขึ้นเลขใหม่แล้วเนี่ยก็ขอให้พัดเนี่ย มีสติมากขึ้น เก่งมากขึ้น สวยมากขึ้นก็แล้วกัน
ความรักให้ตัวเอง เตรียมหัวใจที่ดีในวันต่อไป ต้องเหงา
ดีใจจังนะครับที่ได้ฮุกแฟนคลับของพัดชามาส่วนหนึ่ง
รู้แล้วว่าทำไมวันนี้คนเยอะ
Happy Birthday นะ
ค่ะ
มีความสุขมาก เป่าเลย Happy birthday to พัดชา
จริงๆแล้วสำหรับแฟนคลับพัดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเจอหน้าค่าตากันตามงานอีเวนต์หรือว่าคอนเสิร์ตของบริษัทต่างๆนานานะคะแต่ว่ากว่าจะมารวมตัวกันอย่างนี้สักทีหนึ่งก็ประมาณปีละครั้งเท่านั้นเองค่ะพัดเองต้องขอบคุณนะคะบอกผ่านไปทาง Ozoning เลยละกันว่าขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะทั้งที่ได้มาวันนี้แล้วก็ที่เป็นแฟนคลับที่คอยสนับสนุนพัดมาตลอดนะคะก็เป็นเพราะว่าทุกๆคนนี่แหละค่ะทำให้พัดได้ยังได้ร้องเพลงอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
หนุ่มที่มาเซอร์ไพรส์ในวันนั้นเนี่ยก็คือหนุ่มกอล์ฟพิชยะนั่นเองนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยทั้งพี่พัดชาแล้วก็หนุ่มกอล์ฟเนี่ยเขาเคยร่วมงานกันแล้วนะคะ ในละครเวทีรักเธอเสมอ The Musical แฟนคลับเขาก็เลยเชิญหนุ่มกอล์ฟมาเซอร์ไพรส์นั่นเองค่ะแหมน่ารักจริงๆนะคะ ดีใจแทนพี่พัดชาด้วยค่ะเอาละค่ะ